ภายในกำแพงปักกิ่ง การรวมอำนาจของสีจิ้นผิงกับกับดักเวลา พี่น้องครับตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตาไปที่ปักกิ่ง เมืองหลวงที่ไม่ได้แค่เป็นศูนย์กลางของจีน แต่คือศูนย์บัญชาการของโลกยุคใหม่ เพราะมีชายคนหนึ่งที่รวบอำนาจไว้ในมืออย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาคือสีจิ้นผิง ผู้นำที่กำลังเดิมพันทุกอย่าง เพื่อให้จีนก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ก่อนที่เวลาจะหมดลง เวลานี้จีนอาจดูยิ่งใหญ่จากภายนอก มีเทคโนโลยี ล้ำหน้า โรงงานขนาดยักษ์ เมืองใหม่เกิดขึ้นทุกเดือน แต่เบื้องหลังนั้นคือแรงกดดันมหาศาล ทั้งเศรษฐกิจที่ชะลอตัวหนี้ก้อนโตในระบบท้องถิ่น และความไม่มั่นใจของประชาชน ที่กำลังรู้สึกว่าฝันจีนเริ่มมีรอยร้าว สีจิ้นผิงรู้ดีว่าถ้าไม่ยึดอำนาจให้แน่น ทุกอย่างอาจพังลงเหมือนโดมิโน เขาจึงเริ่มแผนรวมศูนย์อำนาจเต็มรูปแบบ ตัดอำนาจจากกลุ่มท้องถิ่นข้าราชการ และแม้แต่บริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีที่เคยใหญ่เกินรัฐบาล ทุกหน่วยต้องขึ้นตรงต่อคณะกรรมการกลาง พรรคคอมมิวนิสต์ต้องเป็นเจ้าของทุกการตัดสินใจ และทุกเสียงต้องผ่านการอนุมัติจากเบื้องบน ในอุตสาหกรรมแร่หากสีจิ้นผิงจะตั้งกลุ่มบริษัทแห่งชาติยักษ์ใหญ่รวมเหมืองกว่า 30 แห่งเข้าด้วยกัน ภายใต้การควบคุมของรัฐ ใช้ชื่อว่า China Rare Earth Group เปรียบเสมือนอาวุธเศรษฐกิจแห่งชาติ เพราะรู้ว่าแร่นี้คือโลหะยุทธศาสตร์ ที่จะตัดสินความเป็นใหญ่ของโลกยุคใหม่ ภายใต้แผนนี้รัฐบาลจีนออกคำสั่ง ให้ควบคุมการขุดการส่งออกและการแปรรูปทั้งหมด ต้องได้รับอนุญาตจากส่วนกลาง และถ้าใครฝ่าฝืนอาจถูกเพิกถอนสิทธิ์ภายในวันเดียว เหมือนที่บริษัทต่างชาติหลายแห่งโดนตรวจสอบไปแล้วในปีนี้ เหมืองขนาดกลางหลายแห่งในจีน ถูกสั่งปิดเพื่อรวมกำลังผลิตไปอยู่ในมือกลุ่มรัฐทั้งหมด นี่คืออำนาจแบบพรรคเดียวเต็มรูปแบบที่ไม่ใช่แค่การเมือง แต่คือยุทธศาสตร์ เพื่อรั้งความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีของโลก แต่พี่น้องครับทุกอำนาจที่รวมศูนย์ก็ต้องแลกด้วยต้นทุนมหาศาล เพราะเมื่อคนไม่กล้าเถียง ระบบก็เริ่มช้าลง นักวิเคราะห์จากเอเชียไทมส์เตือนว่าการรวมศูนย์นี้ทำให้การสื่อสารระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นแคบลงมาก นโยบายดีๆ จากข้างบนอาจไม่ถึงข้างล่าง และข้อมูลจากภาคอุตสาหกรรมจริง ๆ อาจไม่ถึงหูผู้นำ ปัญหานี้เห็นชัดในช่วงโควิดที่จีนล็อกดาวน์ทั้งประเทศอย่างไร้ยืดหยุ่น จนเศรษฐกิจแทบหยุดหายใจ และเมื่อปลดล็อกก็เกิดคลื่นคนว่างงานและธุรกิจปิดตัวครั้งใหญ่ ความเชื่อมั่นที่เคยสูงหลิว เริ่มสั่นคลอน ตอนนี้สีจิ้นผิงพยายามใช้แร่หากเป็นเวทีกู้ศรัทธาภายในประเทศ ด้วยการประกาศว่าจีนจะใช้ทรัพยากรในมือเป็นเกราะป้องกันชาติและต่อรองกับตะวันตก แต่ขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าความได้เปรียบนี้อาจอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งทศวรรษ เพราะสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลียกำลังเร่งตั้งเหมืองใหม่ และลงทุนในเทคโนโลยี แยกแร่ที่ไม่ต้องพึ่งจีนอีกต่อไป นี่แหละคือกับดักเวลาที่ผู้นำจีนต้องเผชิญ เขามีของ มีทรัพยากร มีอำนาจ แต่ไม่มีเวลา เพราะโลกกำลังเร่งหนีจากเงาของปักกิ่ง ในมุมมองทางจิตวิทยาการเมืองสีจิ้นผิงคือผู้นำที่เข้าใจเกมอำนาจอย่างลึก เขาใช้แร่หากไม่เพียงเพื่อเศรษฐกิจ แต่เพื่อสร้างความภาคภูมิใจระดับชาติ ให้คนจีนรู้สึกว่าประเทศตนยิ่งใหญ่เหนืออเมริกาอีกครั้ง เป็นสงครามศักดิ์ศรีมากกว่าตัวเลขเศรษฐกิจ แต่คำถามใหญ่คือเมื่ออำนาจทุกอย่างถูกรวมไว้ในมือคนเดียว ระบบจะยืดหยุ่นพอไหมถ้าโลกเปลี่ยนเร็วเกินไป เพราะประวัติศาสตร์สอนเราว่าประเทศใดที่รวมศูนย์มากเกินไป มักจะพลาดเพราะไม่มีใครกล้าทัก ในขณะที่โลกภายนอกกำลังจับตามเกาหลีใต้และเวทีเจรจาใหญ่ พลังที่แท้จริงของจีน อาจถูกทดสอบจากข้างใน นั่นคือความสามารถของผู้นำในการบริหารความกลัวของประชาชน และความกล้าของระบบ พี่น้องครับศึกนี้ไม่ได้มีแค่ระหว่างประเทศ แต่มันอยู่ในหัวใจของผู้นำจีนเอง ระหว่างอำนาจที่ควบคุมได้ทุกอย่าง กับเวลาที่ไม่รอใคร ถ้าเขาชนะในศึกนี้จีนจะยืนเหนือโลกอย่างสง่างาม แต่ถ้าแพ้กำแพงปักกิ่งที่เขาสร้างด้วยมือ อาจกลายเป็นกำแพงที่ขังตนเอง ไว้ไม่ให้ก้าวออกไปสู่โลกใหม่อีกเลย
แร่หายากกลับเกมอำนาจโลก เมื่อสหรัฐพลิกกลับด้วยพันธมิตรใหม่ พี่น้องครับ หลังจากที่จีนเดินเกมรุก คุมตลาดแร่หายากจนโลกทั้งใบต้องหันมามอง สหรัฐอเมริกาเองก็ไม่อยู่เฉย เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องอำนาจโลก ถ้าใครคุมวัตถุดิบได้ คนนั้นคุมอนาคตได้ สหรัฐรู้ดีว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา พวกเขาพึ่งพาแร่หายากจากจีนแทบทั้งหมด โดยเฉพาะในการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ชิปคอมพิวเตอร์ และระบบอาวุธขั้นสูง ตั้งแต่เครื่องบินรบไปจนถึงดาวเทียม ทั้งหมดต้องใช้แม่เหล็กถาวรที่ทำจากแร่พวกนี้ ถ้าจีนหยุดส่งออก โลกทั้งใบแทบชะงัก และนั่นคือสิ่งที่สหรัฐกลัวที่สุด เพราะจีนไม่ได้แค่ขายแร่ แต่ควบคุมกระบวนการแปรรูปด้วย ตอนนี้ปักกิ่งถือส่วนแบ่งมากกว่า 90% ของการถลุง และแยกแร่หายากทั่วโลก หมายความว่าแม้สหรัฐจะขุดได้เอง ก็ยังต้องส่งไปจีนเพื่อแยกธาตุอยู่ดี แต่พอถึงจุดนี้ฝั่งอเมริกาเริ่มตื่นจากฝันแล้วครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งกลับมามีบทบาทอีกครั้ง ได้สั่งให้ตั้งกองทุนความมั่นคงด้านแร่สำคัญ ร่วมกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้และออสเตรเลีย เพื่อสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งจีนอีกต่อไป นักวิเคราะห์ของสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่า สหรัฐเริ่มลงนามในข้อตกลงด้านแร่สำคัญกับ 4 ประเทศในภูมิภาคเอเชีย เพื่อเปิดเส้นทางการจัดหาวัตถุดิบจากแหล่งอื่น เช่นออสเตรเลีย เวียดนาม และแม้แต่ไทยด้วย ตอนนี้ที่กรุงโซลและเมืองปูซานของเกาหลีใต้ กลายเป็นสนามเจรจายุทธศาสตร์ระหว่างสองยักษ์ใหญ่ของโลก เพราะสหรัฐกำลังรวบรวมแนวร่วมเพื่อปิดวงล้อมจีนในเอเชีย ขณะเดียวกัน จีนเองก็ส่งสัญญาณแข็งกร้าวว่าจะไม่ยอมถูกควบคุมจากต่างชาติอีกต่อไป พูดให้เห็นภาพง่ายๆ คือโลกกำลังกลับเข้าสู่ยุคสงครามเย็นทางเทคโนโลยีอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์ หากเป็นแร่หายากที่อยู่ในทุกเครื่องมือสื่อสาร และทุกมอเตอร์อิเล็กทริก ฝั่งสหรัฐจัดตั้ง Critical Minerals Alliance รวมชาติที่มีแร่หายาก และให้เงินทุนสนับสนุนเหมืองใหม่ในประเทศพันธมิตร เช่น ออสเตรเลีย แคนาดา และกรีนแลนด์ พวกเขายังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เพื่อลดการใช้แร่บางชนิด และรีไซเคิลแร่จากขยะอิเล็กทรอนิกส์ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าจีนจะนั่งดูเฉยๆ จีนตอบโต้ทันทีด้วยการขยายมาตรการควบคุมส่งออกแร่หายาก และเทคโนโลยีแปรรูป โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงแห่งชาติทำให้บริษัทอเมริกันและยุโรปหลายแห่ง เริ่มเจอปัญหาต้นทุนสูงขึ้นทันที ตลาดหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลกถึงกับสะเทือนในสัปดาห์เดียว ที่น่าสนใจคือ ตอนนี้ประเทศเล็กๆ หลายประเทศ เริ่มกลายเป็นเป้าหมายใหม่ของทั้งสองขั้ว ไม่ว่าจะเป็นไทย เมียนมา ลาว เวียดนาม รวมถึงประเทศในแอฟริกา เพราะยังมีทรัพยากรแร่หายากจำนวนมากที่ยังไม่ได้ถูกพัฒนา ใครเข้าไปก่อน ใครได้สิทธิ์เหมืองก่อน คนนั้นได้กำไรทางยุทธศาสตร์ในอนาคต และนี่คือจังหวะที่ไทยของเราต้องคิดให้ไกล เพราะเราอยู่ในจุดกึ่งกลางของสมรภูมินี้ ถ้าเดินถูกเราจะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเทคโนโลยีสะอาดในเอเชีย แต่ถ้าเดินพลาด เราอาจกลายเป็นเพียงฐานขุดดินที่ต่างชาติมาเอาแร่ไปขายต่อ สหรัฐกำลังใช้วิธีพันธมิตรล้อมจีน โดยดึงเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย และไทย เข้ามาร่วมในห่วงโซ่เทคโนโลยี EV และอุปกรณ์พลังงานสะอาด ขณะที่จีนเองก็เร่งลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อรักษาอิทธิพลในภูมิภาคนี้ไว้ พูดง่ายๆตอนนี้ ทั้งสองขั้วกำลังแย่งเพื่อนในอาเซียน และใครจะอยู่ข้างไหนก็ต้องชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบ เพราะแต่ละทางมีทั้งผลประโยชน์และความเสี่ยง สหรัฐอาจให้เทคโนโลยีและเงินทุน แต่จีนให้ตลาดและวัตถุดิบ ไม่มีใครให้ฟรี ทุกอย่างคือเกมต่อรอง พี่น้องครับศึกครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะมันกำลังจะสะเทือนถึงกระเป๋าเงินของเราทุกคน ทั้งราคาสมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า และพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งหมด ล้วนอยู่ภายใต้ผลของสงครามแร่หายากนี้ทั้งสิ้น โลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่เศรษฐกิจเท่ากับอำนาจ และแร่หายากเท่ากับเลือดของเทคโนโลยี
สหรัฐอาจมีเพื่อนมาก แต่จีนมีของในมือจริง คำถามคือ ใครจะหมดลมหายใจก่อนในเกมนี้ ประเทศที่ขาดทรัพยากร หรือประเทศที่ถูกโลกแยกออกเพราะใช้อำนาจมากจนเกินไป และที่สำคัญ ไทยจะเป็นเพียงผู้ชม หรือจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นในสมรภูมิพลังงานยุคใหม่ของโลกใบนี้
เส้นแร่ในผืนดินไทย โอกาสทอง หรือกับดักใหม่ของชาติ พี่น้องครับ ตอนนี้ทั่วโลกกำลังพูดถึงสงครามแร่หายากระหว่างจีนกับสหรัฐ แต่รู้ไหมครับว่าดินที่เราเหยียบอยู่นี่แหละกำลังกลายเป็นสนามรบเงียบของโลกอีกแห่งหนึ่ง เพราะประเทศไทยมีแร่หายากอยู่จริง และไม่ใช่น้อยด้วย ถ้าดูตามรายงานของกรมทรัพยากรธรณี แร่หายากในไทยกระจายอยู่ตามแนวเทือกเขาและชายฝั่ง ตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ไปจนถึงภาคใต้ พื้นที่ที่สำรวจแล้วมีศักยภาพสูงได้แก่ ระนอง พังงา ภูเก็ต กาญจนบุรี อุทัยธานี และตอนเหนืออย่างแพร่กับน่าน แร่เหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มโมนาไซต์และซิโนไทม์ที่อยู่ในตะกอนจากเหมืองดีบุกเก่า ซึ่งถือเป็นแหล่งแร่หายากธรรมชาติระดับภูมิภาค คำถามคือ แล้วทำไมคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ ก็เพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาแร่เหล่านี้ถูกมองข้าม เราขุดดีบุกไปขาย แต่แร่หายากที่อยู่ปนกันในตะกอนกลับถูกทิ้งไว้เฉยๆ ไม่มีเทคโนโลยีแยก ไม่มีแผนพัฒนา กลายเป็นของมีค่าในดินที่เราไม่เคยรู้ว่ามีค่า แต่พอโลกเข้าสู่สงครามเทคโนโลยี ทุกสายตาก็เริ่มหันกลับมามองไทยอีกครั้ง นักวิเคราะห์จากต่างประเทศเช่นรอยเตอร์สและนิเคอิเอเชีย รายงานว่าบริษัทเหมืองจากจีนและออสเตรเลียบางรายกำลังเข้ามาสำรวจในพื้นที่ระนองและพังงา มีการยื่นขอสัมปทานใหม่ในบางจังหวัด เพื่อประเมินศักยภาพการขุดแร่หายากเชิงพาณิชย์ หลายประเทศมองไทยเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย เพราะไม่อยากพึ่งจีน แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงลงทุนในพื้นที่สงครามอย่างพม่า เวียดนามตอนเหนือ หรือแอฟริกาใต้ ไทยเลยกลายเป็นเป้าหมายใหม่แบบเงียบๆ เพราะมีทั้งเสถียรภาพ การขนส่งสะดวก และอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของเอเชีย แต่พี่น้องครับ อย่าลืมว่าเหรียญมีสองด้าน โอกาสนี้ถ้าเราบริหารไม่ดี มันอาจกลายเป็นกับดักใหม่ของชาติได้ในพริบตาเดียว แร่หายากเป็นอุตสาหกรรมที่มีกำไรสูง แต่ก็มีมลพิษรุนแรง การแยกธาตุต้องใช้กรดและสารเคมีเข้มข้น ถ้าทำโดยไม่มีมาตรฐานจะปนเปื้อนในน้ำ ดินและระบบนิเวศ เหมือนที่เกิดในมณฑลกวางซีและมณฑลเจียงซีของจีน ที่ชาวบ้านต้องอพยพออกจากหมู่บ้าน เพราะน้ำกลายเป็นพิษ และตอนนี้ภาคใต้ของไทย โดยเฉพาะแนวเหมืองดีบุกเก่าระนองตะกั่วป่า มีรายงานจากนักสิ่งแวดล้อมว่า เริ่มมีการเข้ามาสำรวจโดยไม่เปิดเผยข้อมูลชัดเจน
ซึ่งถ้าเราไม่ตั้งระบบควบคุมไว้แต่แรก เราอาจถูกใช้เป็นฐานขุดต้นน้ำที่รับมลพิษแทนประเทศอุตสาหกรรม รัฐบาลไทยเองเริ่มมองเห็นสัญญาณนี้ จึงมีการจัดตั้งคณะกรรมการศึกษาศักยภาพแร่หายากขึ้น และมีแนวคิดจะใช้พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC เป็นศูนย์กลางการแปรรูปและวิจัยเทคโนโลยีสะอาด แต่ปัญหาคือเรายังไม่มีเทคโนโลยีแยกแร่ของตัวเอง ต้องพึ่งต่างชาติแทบทั้งหมด ถ้าเราไม่พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง ก็จะกลายเป็นประเทศที่ขุดของมีค่าแล้วขายถูกให้คนอื่นเอาไปแปรรูปขายแพง เหมือนบทเรียนในอดีตกับดีบุก ยางพาราและน้ำมันปาล์มที่เราทำงานหนักแต่ได้กำไรน้อย แต่ถ้าเรามีวิสัยทัศน์และวางแผนระยะยาว แร่หายากจะเป็นประตูสู่การเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของชาติ เราสามารถตั้งโรงงานแปรรูปแบบปลอดสารพิษ สร้างอุตสาหกรรมแม่เหล็กถาวร ชิ้นส่วนรถไฟฟ้า และอุปกรณ์พลังงานสะอาด ส่งออกให้ภูมิภาคได้เลย พี่น้องครับ อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัว มันคือเรื่องในอนาคตของลูกหลานของเราโดยตรง ถ้าไทยกลายเป็นฐานแร่หายากที่มีมาตรฐานสะอาด จะเกิดงานมหาศาล สร้างรายได้จากเทคโนโลยีสีเขียว แถมยังดึงการลงทุนจากทั้งยุโรปและญี่ปุ่นเข้ามาได้อีก แต่ถ้าเราปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาขุด โดยไม่มีการตรวจสอบ ก็จะเหลือไว้แค่รูในดิน น้ำเสีย และหนี้ของชาวบ้าน โลกตอนนี้กำลังแย่งกันขุดอนาคตของตัวเอง แต่ไทยยังมีโอกาสขุดทางรอดของชาติ ถ้าเราเลือกให้ถูก ไม่ขายดินแลกเงิน แต่ใช้แร่ในผืนดินสร้างอำนาจของตัวเอง คำถามคือ เราจะยอมเพียงเป็นผู้ขายดินให้คนอื่นรวย หรือจะลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่ใช้แร่ของเราเอง นี่แหละครับศึกแร่หายากที่แท้จริงของไทย ศึกที่ไม่ได้อยู่ในเหมือง แต่อยู่ในใจของคนไทยว่าจะเลือกเดินทางไหนต่อไป
ยุทธศาสตร์ชาติใหม่ ทางรอดของไทยในศตวรรษแร่หายาก พี่น้องครับ ตลอด 4 ตอนที่ผ่านมา เราเห็นแล้วว่าโลกกำลังสั่นสะเทือนจากสงครามแร่หายาก ที่ไม่มีเสียงระเบิด แต่แรงกว่าทุกสมรภูมิ เพราะนี่คือสงครามของอุตสาหกรรม พลังงาน และเทคโนโลยีแห่งอนาคต จีนถือไพ่แร่ สหรัฐถือเครือข่ายพันธมิตร และตอนนี้ไทยของเรากำลังยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสองขั้วอำนาจนี้ คำถามคือ เราจะเดินยังไงให้รอด ไม่ถูกดูดไปข้างใดข้างหนึ่ง และยังรักษาผลประโยชน์ของชาติไว้ได้ เริ่มจากสิ่งแรกสุดที่ต้องเข้าใจ ไทยมีทรัพยากรจริง เรามีแร่หายากในดินตั้งแต่ระนอง พังงา ภูเก็ต กาญจนบุรี จนถึงอุทัยธานีและตอนเหนือ แต่สิ่งที่เรายังไม่มีคือ ยุทธศาสตร์ชาติชัดเจน ว่าจะใช้ทรัพยากรนี้เพื่อใครและเพื่ออะไร เพราะถ้าเราไม่กำหนดเอง โลกจะกำหนดให้เราแทน
จีนกำลังมองไทยเป็นฐานเสริมของห่วงโซ่การผลิต ส่วนสหรัฐก็มองไทยเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด ต่างฝ่ายต่างยื่นมือมา แต่ไม่มีใครให้ฟรี ทุกคนต้องการสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรและตลาดไทยทั้งนั้น ถ้าไทยยังนิ่ง เราจะกลายเป็นเพียงทางผ่านของมหาอำนาจ เหมือนในอดีตที่เราเคยขายของถูกๆ แล้วต้องซื้อมันกลับมาในราคาหลายเท่า ดังนั้นทางรอดของไทยในศตวรรษแร่หายาก ต้องเริ่มจากการสร้างอำนาจทางเศรษฐกิจบนฐานทรัพยากรของตนเอง ไม่ใช่ขายดิบขายดีบุกอีกต่อไป แต่ต้องสร้างห่วงโซ่ครบวงจร ตั้งแต่สำรวจ แปรรูปจนถึงผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้าย รัฐบาลควรเร่งจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีแร่หายากแห่งชาติ เพื่อวิจัยการแยกแร่แบบปลอดสารพิษ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและเอกชน ให้เกิดโรงงานนำร่องในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC หรือจังหวัดที่มีแร่ในปริมาณมาก หากทำได้ไทยจะก้าวจากผู้ขายวัตถุดิบไปสู่ผู้สร้างมูลค่าจริงในเวลาไม่นาน ต่อมาคือยุทธศาสตร์การทูตสมดุล ไทยไม่ควรเลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่ใช้จุดยืนสะพานกลางของเอเชีย เจรจากับทุกฝ่ายอย่างมียุทธศาสตร์ เราอาจทำข้อตกลงด้านเทคโนโลยีกับญี่ปุ่น รับเงินลงทุนจากสหรัฐ แต่ก็ยังร่วมมือกับจีนด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานได้ การรักษาสมดุลระหว่างสองขั้วนี้ คือหัวใจของความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระยะยาว สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือกับดักสิ่งแวดล้อม อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับเหมืองดีบุกในอดีต เพราะการขุดแร่หายากถ้าไม่มีมาตรการเข้ม จะทิ้งสารพิษในน้ำและดิน จนพื้นที่กลายเป็นเขตตาย เราต้องมีกฎหมายสิ่งแวดล้อมเฉพาะกิจสำหรับแร่หายาก จัดระบบตรวจสอบทุกขั้นตอนตั้งแต่การขุดจนถึงการขนส่ง และอย่าลืมว่าไทยไม่ได้ต้องเป็นแค่ผู้ขุดหรือผู้แปรรูปเท่านั้น แต่สามารถเป็นผู้คิดและผู้สร้างเทคโนโลยีได้ด้วย เพราะโลกกำลังต้องการนวัตกรรมรีไซเคิลแร่หายากจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ ไทยมีแรงงานฝีมือ มีนักวิจัยเก่งๆ และมีระบบอุตสาหกรรมที่พร้อมต่อยอด เพียงแต่ขาดการลงทุนและนโยบายระยะยาว พี่น้องครับ ถ้าเราคิดให้ใหญ่ขึ้นอีกนิด ประเทศไทยสามารถสร้างแบรนด์แร่สะอาดของตัวเองได้เลยครับ เรียกว่า REE Green Standard แร่ที่ขุดด้วยเทคโนโลยีสะอาด ไม่ทำลายชุมชน และมีระบบตรวจสอบโปร่งใส ถ้าเรากล้าประกาศมาตรฐานนี้ ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของการผลิตวัสดุสีเขียวในเอเชียทันที โลกกำลังเปลี่ยนจากยุคอุตสาหกรรมหนัก ไปสู่ยุคอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด ประเทศที่รวยในอนาคต ไม่ใช่ประเทศที่มีน้ำมัน แต่คือประเทศที่มีแร่หายากและรู้จักใช้มันอย่างชาญฉลาด จีนกำลังใช้แร่เป็นอาวุธสหรัฐใช้แร่เป็นพันธมิตร ส่วนไทยถ้าเราวางหมากถูก เราสามารถใช้แร่เป็นเครื่องมือสร้างอำนาจอธิปไตยใหม่ได้ ไม่ต้องยิ่งใหญ่เท่ามหาอำนาจ แต่ยืนมั่นในจุดของเรา ให้ใครต้องเคารพ ไม่ใช่สงสาร พี่น้องครับ ศตวรรษแห่งแร่หายากเพิ่งเริ่มต้น โลกจะไม่รู้ว่าใครจะชนะในเกมนี้ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ ประเทศที่ไม่กล้าคิดจะสร้างของตัวเอง จะไม่มีที่ยืนในโลกใหม่ อนาคตของไทยอยู่ในมือเรา อยู่ในดินใต้ฝ่าเท้าเรา และอยู่ในใจเราว่าจะลุกขึ้นสร้างยุทธศาสตร์ชาติใหม่ หรือจะปล่อยให้ทรัพยากรล้ำค่าไหลออกจากแผ่นดินอีกครั้ง เพราะในศตวรรษแห่งแร่หายาก ผู้ชนะไม่ใช่ประเทศที่มีของมากที่สุด แต่คือประเทศที่รู้จักใช้มันสร้างอนาคตได้อย่างยั่งยืนที่สุด
เปิดศึกแร่หายาก เมื่อจีนถือไพ่เหนือสหรัฐ พี่น้องครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักศึกที่เงียบที่สุด แต่แรงที่สุดในโลกตอนนี้ ศึกนี้ไม่ได้มีเสียงปืน ไม่มีทหาร ไม่มีเรือรบ แต่คือสงครามของสิ่งที่มองไม่เห็น คือแร่หายาก หัวใจของเทคโนโลยีทุกอย่างบนโลก ตั้งแต่โทรศัพท์ที่อยู่ในมือเรา รถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งบนถนน ไปจนถึงดาวเทียม และระบบอาวุธของกองทัพโลกทั้งหมด ใครคุมแร่นี้ได้ คนนั้นคุมโลกได้ และตอนนี้ประเทศที่ยืนอยู่เหนือทุกคนในเกมนี้ คือจีน ข้อมูลจาก Asia Times บอกชัด จีนผลิตแร่หายากกว่า 70%ของอุปทานทั่วโลก และควบคุมการแปรรูปมากถึง 90%หมายความว่า ถ้าโรงงานใดในโลกจะผลิตมือถือ เครื่องบิน หรือชิปคอมพิวเตอร์ ต้องผ่านมือจีนแทบทั้งหมด โลกแทบไม่มีทางเลือกอื่น และนั่นทำให้ครั้งนี้ จีนเข้าสู่การเจรจากับสหรัฐที่จะจัดขึ้นที่เกาหลี ด้วยความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จีนไม่เคยมีอำนาจต่อรองมากเท่านี้มาก่อน สหรัฐรู้ดีว่าตัวเองพึ่งจีนมากแค่ไหน โรงงานอเมริกันหลายแห่งขาดวัตถุดิบชนิดนี้ จนต้องหยุดสายการผลิต ปีที่แล้วบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐถึงกับประกาศชะลอแผนการผลิต เพราะไม่มีแร่จีนนี่แหละ คืออาวุธยุทธศาสตร์ที่ไม่ได้ยิงกระสุน แต่ยิงด้วยโลหะในชิ้นส่วนขนาดไม่ถึง 1 มิลลิเมตร แต่เกมนี้ก็ไม่ได้ง่ายสำหรับจีนเช่นกัน เพราะความได้เปรียบที่เห็นอาจอยู่ได้ไม่ถึง 10 ปี นักวิเคราะห์เตือนว่าสหรัฐและพันธมิตรอย่างญี่ปุ่น ออสเตรเลียกำลังเร่งสร้างห่วงโซ่แร่หายากของตนเอง ถ้าเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ จีนจะสูญเสียอำนาจในพริบตาเดียว เพราะฉะนั้นสีจิ้นผิงจึงเร่งรวมอำนาจไว้ในมือ ปรับระบบอุตสาหกรรมแร่ให้เป็นเหมือนหน่วยความมั่นคงของชาติ ตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจที่สามารถควบคุมการขุด การส่งออก และการแปรรูปจากส่วนกลางทั้งหมด มีรายงานว่าหลายบริษัทต่างชาติที่พยายามกักตุนแร่ในจีนถูกตรวจสอบทันที นี่คือการส่งสัญญาณว่าโลกต้องผ่านปักกิ่งก่อนเสมอ
และที่เด็ดกว่านั้น คือจีนไม่เพียงควบคุมแร่ดิบ แต่ยังเริ่มจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีแปรรูป หมายความว่าต่อให้คุณมีเหมืองเอง คุณก็ยังต้องพึ่งจีนในการถลุงและแยกธาตุ ถ้าไม่มีเทคโนโลยีของเขา คุณก็แค่ถือก้อนดินไว้เฉยๆ สหรัฐก็ไม่ยอมง่ายๆ ฝั่งวอชิงตันกำลังผลักดันพันธมิตรใหม่ในเอเชีย ก่อตั้งกองทุนเพื่อแร่สำคัญร่วมกับเกาหลีญี่ปุ่นและออสเตรเลีย เตรียมสร้างห่วงโซ่ทางเลือก เพื่อตัดการพึ่งพาจีน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงเกาหลี จึงเป็นเวทีเจรจาครั้งนี้ เพราะเป็นดินแดนที่ทั้งสองมหาอำนาจต้องการแย่งชิงอิทธิพล จีนกำลังถือไพ่ทอง แต่ก็อยู่ในเวลาที่กำลังเดินถอยหลัง เพราะสหรัฐมีเทคโนโลยีและเครือข่ายทางการทูตที่กว้างกว่า หากจีนเดินหมากพลาดในช่วงนี้ ความได้เปรียบที่สะสมมานานอาจสลายไปในพริบตาเดียว สำหรับไทยศึกนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะแร่หายากจำนวนหนึ่งก็มีอยู่ในผืนดินบ้านเรา ภาคใต้ ภาคตะวันตก และภาคเหนือกำลังถูกจับตาโดยบริษัทต่างชาติ การเปลี่ยนแปลงของตลาดโลกจะกำหนดทิศทางเศรษฐกิจของเราโดยตรง นี่คือสงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่ผลลัพธ์จะสะเทือนถึงทุกคนที่ถือโทรศัพท์ทุกเครื่องในโลก พี่น้องครับ โลกกำลังจะเปลี่ยนอีกครั้ง จากโลหะเล็กที่ชื่อว่าแร่หายาก คำถามคือ เมื่อจีนถือไพ่เหนือสหรัฐแล้ว ไทยจะเลือกอยู่ข้างไหน หรือจะสร้างไพ่ของตัวเองขึ้นมาใหม่